เหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นอุบัติเหตุที่รถกระบะตู้ทึบคันหนึ่งนะครับขับมาแล้วก็แซงช่วงทางโค้งปรากฏว่าทำให้รถเนี่ยนะครับล้อลอยแล้วก็เอียงหลังจากนั้นก็สายไปสายมาครับ ที่เพจเฮียขับรถนะครับได้เปิดเผยภาพนี้ฮะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งครับนี่ฮะกลายเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ รถเอียงเลยครับ รถคันหนึ่งที่ขับมาบนถนนพอมาถึงช่วงทางโค้งปรากฏว่ามีรถกระบะตู้ทึบฮะที่ขับแซงมาจากด้านขวาครับแล้วพยายามจะขับเข้าเลนซ้ายปรากฏว่า ล้อเนี่ยปัดนะ รถนี่เอียงไปเลยครับล้อลอยแล้วก็เอียงส่ายไปส่ายมาเป็นระยะทางไกลพอสมควรครับ โอ้โหน่ากลัวมากครับหวาดเสียวฮะอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้ครับ นี่ฮะ เอียงขนาดนี้เลยครับแต่ว่าในที่สุดนะครับรถตู้ทึบคันนี้ก็สามารถที่จะประคองรถให้กลับมาขับได้อย่างปกตินะฮะ โอ้แต่ว่าน่ากลัวจริงๆฮะเหตุการณ์นี้ซึ่งทางเพจเฮียขับรถโพสต์คลิปนี้พร้อมกับข้อความบอกว่าที่ผมทำมันเพราะผมเอาอยู่ เอออย่าคิดว่าเอาอยู่นะฮะคุณผู้ชมแบบนี้โอ้อันตรายมากนะครับถ้ากลายเป็นอุบัติเหตุขึ้นมานี่หนักเลยนะครับ